เอาดูครับดูครับล้อขับขับเคลื่อนล้อหน้า เอล สองร้อยรุ่นนี้ขับเคลื่อนล้อหน้า ดูครับดูครับ เราจะไปก่อนแล้วยกล้อแล้วครับ โอ้ โอ้สี่คูณสี่ครับสี่คูณสี่
ดันเลย
หรือ ไม่รู้เขามาทำอะไรกันนี่
เตะตุ๊กตุ๊กนะ
โอ้
ตุ๊กตุ๊กตกปังที่เตะนี่น้อยไปตะมุน
ว่ากิเตอร์มุนตะบานด่าหกโลท่านตะบานปิ้งเตอตะไรเฮ้ย
เตะบ้านเขารอไปนู้นเอาตุ๊กตุ๊กมาดองไว้นะ
หน่อย
แต่พวกไอ้เต้าเพลิงหมาน
โอ้มาทำอะไรกันเยอะแยะเท โอ้ มาตั้งแต่เช้าป่ะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ก่อนว่าอยู่บ้านไหนกัน ออกมาจากโคราชเลยมาเอาฟางถึงนี่เลยนะ โอ้ ครับ
มีฟางไหมจ๊ะ
อ๋อยังไม่ได้ฟางกันเลย ดูว่าโอ้ตั้งหลายคันนี่นี่ดูหกล้อก็มีตุ๊กตุ๊กก็มี
ไหลลื่นไหม
โอ้นู่น
เริ่มเลย
อ่ะกี่ล้านวิวสองล้านวิวป่ะ โอ้คนนั้นน่ะสองล้านวิวดูไปนั่งดูดูโอ้
สาม
เด้อโอ้สามล้านวิวแล้ว
เด้ครับผมเลยนะลืม
โอ้ง่วงนอนแล้ว มามาไกลเนาะ
มาเป็นโค้ชนะ
คุยเด้คุยมือยูทูบยอมสงัดเฮือเมือง
เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูใหม่ คันที่สองขึ้นแล้วครับคันที่สองขึ้นแล้ว โอ้คันที่สองขึ้นแล้ว อ่าเหลืออีกคันที่สาม โอ้มันจะดูมืดๆหน่อยใช่ไหมครับโอ้
คันที่สามอยู่นู่นครับ
ครับอ๋ออยู่ไหนครับอยู่ไหนอ๋ออยู่ไหนต้องต้องทำยังไงเอาขึ้นครับนี่ เมื่อกี้เห็นเขาเอา รถไถลากๆใช่ไหม
ครับ
ครับครับเดี๋ยวไปดูคันคันสุดท้ายเนาะ อ่าลงไปอีกแล้วเหลือเหลือคันสุดท้ายใช่ไหมนี่ โอ้เหลือคันสุดท้าย โอ้โอ้นี่มีพนักงานอันนี้นั่งทำอะไรครับ
นั่งดูเขาเฉยๆ
โอ้นั่งดูเขาเฉยๆโอ้นี่โซ่ลากเขาก็ไปลังไปลากอีกคันหนึ่งเนาะ
ตอนรถไอ้เล็กชายเว้ยรถทีมชาย
โอ้เราเราเราต้องนั่งรถไปกับเขาด้วยนี่ โอ้
ยับเย้ยตอนนึงเส้นจ้าได้จ้ากันเอง
โอ้ มันมันมันจมหรือไม่จมครับตอนนี้
จมแล้วตอนนี้
โอ้จมแล้วตอนนี้
อาการหนักด้วย
อาการหนัก โอ้เราไปดูก่อน
เดี๋ยว
กำลังเดินทางอีกไกลไหมครับนี่
ไกลอยู่
โอ้ไกลไกล เดี๋ยวเราต้องนั่งนี่รถอัดฟางไป
ที่ทอด
นู่นจอดจัด
มันต้องปรุงเนี่ยหนูเพลงเนี่ยนะบ้านบ้าไว้ห่างกัน
โอ้ โอ้ขึ้นคันนาสูงเลยนี่ โอ้ อ๋อนู่นรถจอดอยู่ฝั่งทางนู้นนู่นนู่นฝั่งทางนู้นไกลๆหน่อย
เนี่ยโอ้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 มาช่วยตรงนี้โอ้ โอ้ยช่วยเลยช่วยโอ้มาหน่อยช่วยเลยเนอะ
อ๋อยังไม่จมแต่ทางมันลื่นใช่ไหมนี่โอ้
จมจมข้างนึงครับ
โอ้จมข้างหนึ่งเดี๋ยวไปดูฝั่งทางจมก่อน อ๋อจมแล้วครับจมแล้วครับ ครึ่งล้อ คันนี้กี่ก้อนครับคันนี้
สี่สิบ
อ๋อสี่สิบเอาดูเขาเขาเกาะครับยังมีที่เกาะอ๋อเขาเกาะอย่างนี้ใช่ไหมนี่
นี่แหละ
โอ้
เราไม่แรง
โอ
มันก็จมเป็นเรื่องปกติ
้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่าจะแรงแค่ไหน จะไหวหรือไม่ไหว เอาไป โอ้ถึงแล้วครับไปเอาไปเอาไหวแล้วไหว อ่าครับมาแล้วครับมาแล้ว เราเห็นแต่รถเกี่ยวจมอันนี้รถ ขนฟางจมเนาะ มาดูกันดูกัน โอ้แรงแรงแรง วนไปทางนู้นทางขึ้นอยู่ทางนี้
พอตอนหลังกันนั่นเนี่ยอากาศไทยเทไงตอนนี้ที่เขาไม่น่ะ ปลื้มมาแล้วเอาละพี่มันขึ้นเมย์โอ้กูแก่ คือหน้าตัวลุมบี้ทุ่มหมดแล้วมั้ง เอ้ติ๊กมุยเนี่ยก็ติ๊กติ๊กมันเป็นประเภทมันขึ้นเมย์แต่ ติ๊กกระดาษมันดอลลาร์นั่นติ๊ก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 โตคือแต่ปีโมตีหน่อย เอาจอนกลางแล้วพูดมันดูเลย ไอ้เจ้าเอาเรื่องเรา ไม่รู้เลยมึง เราโง่กันเนี่ยแต่ติ๊กติ๊กติ๊กดูเราเป็นคือกันแต่ ได้เอาเรา
โอ้เสียงโอ้เสียง
อย่าโอ้แม่นั่นเจออะไรกันดิ
โอ้ โอ้ไหวไหวไหวแรงแรง
มาเร่งเลย
แรงแรง อ่า คันนี้สี่สิบก้อน โอ้ดูหน้าคนขับสักหน่อยฮะโอ้ย โอ้มีแม็กด้วย
เลยมารอยเหรอ
วันนี้มาลากรถขนฟางเลยเนาะ ได้งานเยอะ
ใช่เลยครับใช่เลย
อ่าคันสุดท้ายขึ้นแล้วว้า
เป็นงานคุณภาพ
ว้า อันนี้ คันที่สอง คันที่สาม ไหนคนขับไปไหนเนาะ โอ้อันนี้เอาหกล้อมาเลยครับนี่ คันนี้บอกว่าแรงไหนไหนคนขับไปทางไหนเนาะ มาไงครับคนขับ
โอ้ยไว
แรงไหมครับโอ้
แรงครับแรงครับ
ครับครับแรงวันนี้มาจากทางไหนเนาะ
โคราชครับ
โอ้โคราชเอาไปโคราชเลยนะ
ครับครับ
โอ้ครับครับครับงั้นโชคชัยเด้อ
ครับ
ครับผมครับผมอาขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ